โอเคค่ะวันนี้เรามาที่สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนะคะ เพื่อจะมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การพ่นโดรนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีการพ่น สารกำจัดศัตรูพืชด้วยโดรนเนี่ยมาก แต่ว่าถูกกฎหมายหรือว่ามีความปลอดภัยอะไรอย่างไรหรือยังเนี่ยเราก็ต้องมาขอความรู้จากผู้รู้นะคะ ก็คือทางผอ.อัชรีนามวงศ์นะคะไปพบกับผอ.กันค่ะ คืออยากจะเรียนถามผอ.ว่าถ้าสมมุติว่ามีผู้รับจ้างพ่น โดรนนะคะเอามาพ่นสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยแล้วเขาไปซื้อโดรนมาแล้วแล้วก็เอามาพ่นได้เลยโดยที่ไปรับจ้างพ่นเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายที่กรมวิชาการเกษตรดูแลไหมคะ
ก็ในส่วนของทางเกษตรเราเองนะคะ เราก็จะมีเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของประกาศกระทรวงนะคะที่กำกับดูแลนะคะก็คือว่าในมันจะมีมาตรานะที่เกี่ยวข้องก็คือมาตรา ยี่สิบสอง กับมาตรา ยี่สิบสาม นะคะที่มีการบอกว่าผู้ผลิตนำเข้าหรือว่ามีไว้ในครอบครองนะคะก็ต้องมาแจ้งทางเรานะคะ ในส่วนอย่างของโดรนเนี่ยค่ะโดรนเนี่ยมันก็จะมีสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของเชิงวิชาการนะคะแล้วก็เรื่องของกฎหมาย สำนักวิจัยพัฒนาการรักษาพืชนะคะที่เขาจะให้ความรู้ในการใช้โดรนที่ถูกต้องนะคะปลอดภัยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของทางสอพที่เขาจะมีการจัดอบรมนะคะซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมีการจัดอบรมไปแล้วสอง สองรุ่นนะคะ
ประมาณกี่คนคะผอ
ก็น่าจะเป็นเป็นพันคนแล้วนะคะ
พันคนนะคะค่ะ
ก็อันนี้ก็คือหลังจากที่เขาอบรมเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะได้ใบประกาศนะคะ
ค่ะ
ก็ใบประกาศนี้มีอายุห้าปีนะคะซึ่งหลังจากที่มีการได้รับใบประกาศแล้วกรณีที่เป็นผู้ใช้รับจ้างนะคะที่ จะเอาไปพ่นของแปลงคนอื่นนะคะรับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องมาขอใบอนุญาตไว้ครอบครองกับเรานะคะ
ครอบครองอะไรคะผอ
ครอบครองวัตถุอันตรายค่ะ
อ๋อครอบครองสารเคมีที่จะเอาไปพ่นกับโดรนค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือเขาต้องมาขออนุญาตกับเรานะเพราะว่าเรามีข้อกฎหมายตรงนี้อยู่เรื่องของการมีไว้ในครอบครองเพื่อใช้รับจ้างนะคะทั้งในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยจะต้องมาผ่านการอบรมแล้วก็ต้องมาขอใบอนุญาตไว้ในครอบครองกับเราค่ะ
อ๋อ ก็คือเอาใบประกาศอันนั้นเนี่ยมาเอายื่นเรื่องที่ทางกลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายเพื่อจะขออนุญาตครอบครองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยใบอนุญาตมันใช้มีมีระยะเวลากี่ปีคะผอ
ก็ในส่วนของใบอนุญาตนะคะมีอายุหนึ่งปีนะคะก็คือพอหมดอายุก็ต้องต่ออายุ
ค่ะ มีค่าธรรมเนียมไหมคะผอ
ค่าธรรมเนียมของมีไว้ในครอบครองเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะแต่ว่าในการพิจารณาว่าราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คือขั้นต่ำห้าร้อยบาทแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูปริมาณในการเก็บนะคะก็คือขนาดพื้นที่ในการเก็บก็คือราคาก็จะเพิ่ม แพงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ทุกปีเราก็ต้องมาต่อนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ การต่อเนี่ยสมมติว่าเราเอ่อปีนี้ทำเรียบร้อยแล้วปีหน้าเนี่ยจะมาต่อเนี่ยต่อออนไลน์ได้ไหมคะผอ
อ๋อได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางกรมวิชาการเกษตรเรามีระบบ National Single Window นะคะหรือที่เราเรียกว่า เอ็น เอส ดับเบิลยู นะคะก็คือว่าทางผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรหรือว่าเหมือนที่บอกค่ะผู้ใช้รับจ้างเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในพื้นที่อื่นนะคะสามารถ สมัครหรือว่าแจ้งทางออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อมาที่ทางกลุ่มควบคุมออนไลน์นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำในการกรอก
เบอร์อะไรคะผอ
ในส่วนของเบอร์ติดต่อนะคะก็คือ
ค่ะ
ศูนย์สอง นะคะ ห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นะคะแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปดหก
ค่ะก็มาถามได้เลยว่าขั้นตอนในการต่อออนไลน์จะทำยังไงนะคะทีนี้พอผอพูดถึงเกษตรกรก็นึกขึ้นไม่ได้ว่าถ้าเป็นตัวเกษตรกรที่ซื้อโดรนมาแล้วก็พ่นในแปลงของตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องมาขอใบครอบครองไหมคะสมมติว่าเขาผ่านการอบรมเรื่องวิธีใช้ให้ถูกต้องแล้วเนี่ยค่ะ
ในส่วนของเกษตรกรที่เอามาใช้ในพื้นที่ที่เป็นของตัวเองนะคะไม่ได้เอาไปใช้รับจ้างให้ใครเลยนะคะของเราเองมีประกาศเรื่องของการยกเว้นนะคะของประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของการยกเว้นของปี
ค่ะ ค่ะ
สองห้าสามเก้า นะคะเราบอกเลยว่า กำหนดให้ผู้มีวัตถุอันตรายไว้ในครอบครองเพื่อการกำจัดศัตรูพืชในการประกอบเกษตรกรรมของตนเองนะคะคือไม่ต้องมาแจ้งดำเนินการนะคะไม่ต้องมาขออนุญาตไว้ในครอบครองกับเราเลยก็คือว่าแต่ว่าก็ต้องไปผ่านการอบรมการใช้ให้ถูกวิธีให้ปลอดภัยนะคะ
อืม อ่า ค่ะ ก็ฝากให้ให้คนที่รับชมรายการเนี่ยว่าถ้าจะอยากจะรับจ้างพ่นโดรนเนี่ยวิธีที่ถูกต้องก็คือหนึ่งไปขอความรู้อบรมซะว่าใช้ยังไงให้ถูกต้องปลอดภัยมีประสิทธิภาพแล้วหลังจากนั้นก็เอาใบประกาศมาที่กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรมาติดต่อที่นี่แล้วก็ขอใบอนุญาตครอบครอง ใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดนะคะ
ค่ะ
โอ้เป็นความรู้มากขอบคุณมากเลยค่ะผอ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ